สถานการณ์แม่น้ำปิงในวันนี้นะครับ ต้นน้ำ ปกติโรงเรียนนี่เขตอย่างบ้านใหม่หรือหนองบัว
เป็นบ้านมอย
อันตี้ครับ ประตูระบายน้ำแม่สอย เช้านี้มีการเปิดบานระบายน้ำ ยกบานจำนวน 10 บาน ความสูงของบานประมาณ 80 เซนทั้ง 10 บาน ซึ่งสภาพของอาคารชลประทานของประตูระบายน้ำมีความพร้อมในการที่จะควบคุมปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่างครับ สถานการณ์แม่น้ำปิงในวันนี้นะครับ ต้นน้ำที่อำเภอเชียงดาว มีมวลน้ำที่ไหลลงมาสู่พื้นที่ตอนล่าง ประมาณ 28 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับในช่วงของกลางน้ำสถานี P1 สะพานนวรัตน์นะครับ วันนี้มีอัตราการไหลผ่านที่สถานี P1 176 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็มากกว่าในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมาสำหรับสถานการณ์ในช่วงปลายน้ำ ก็คือในประตูระบายน้ำแม่สอยแห่งนี้ อัตราการไหล ของแม่น้ำปิงที่ผ่านประตูระบายแห่งนี้ เช้านี้อยู่ที่ 493 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำทั้งหมดก็จะไหลลงสู่เขื่อนภูมิพล ที่ทะเลสาบดอยเต่า อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณวันละ 48 ถึง 49 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งณขณะนี้ในส่วนของโครงการชลประทานเชียงใหม่ ก็ได้ทำการพร่องน้ำในแม่น้ำปิง ไล่ตั้งแต่ปลายน้ำประตูระบายน้ำแม่สอย ประตูระบายน้ำดอยน้อย ตลอด เส้นทางไปจนถึงในตัวเมืองเชียงใหม่ ได้แก่ประตูระบายน้ำ ท่าวังตาล เพื่อรองรับพายุที่จะเคลื่อนเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลมีน้ำเต็มความจุนะครับ มีน้ำอยู่ที่ 103% นะครับสำหรับในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราณขณะนี้ก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองแห่งมีพื้นที่สามารถรองรับน้ำ จากพายุ คัลแมกีที่จะเข้ามานะครับ ก็ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลจะรับได้อีกประมาณ 20 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็เขื่อนแม่กวงก็จะรับได้ประมาณเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ 18 ถึง 20 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตรงนี้ในส่วนของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลก็มีการพร่องน้ำลงมาสู่แม่น้ำปิงในอัตราวันละประมาณ 30 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางต่างๆ ณ ปัจจุบันก็มีการเร่งระบายน้ำออกมาพร่องน้ำออกมาบางส่วน เพื่อที่จะให้สามารถรองรับมวลน้ำจากฝนที่จะตกในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะจังหวัดเชียงใหม่จะได้รับ อิทธิพลจากพายุที่มา สู่ประเทศไทยในช่วง 2-3 วันดังกล่าวครับ